เองว่าแม้ว่าเด็กคนนั้นโคตรปั่นจักรยานโคตรเร็วเลยได้ไว้ว่าเด็กคนนั้นให้ปล่อยมันมีเทคโนโลยีล่าสุดยอดแล้วกันนะ ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ยดูเขาไปเถอะเออเออ บางทีแค่ฮะเดี๋ยวนะนี่เขาไม่ใส่หมวกกันน็อกอย่างนั้นหรือ น่าไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ยเด็กคนนั้นอาจจะเจ็บตัวได้แต่ฉันขอยิงปืนยิงมันเลยนะอืม แกไม่รอดแน่โอ้ไม่เอาน่าอืออืออีอืออือเออ ยืยไอคอนมีไอเดียมาเจออะไรออกมาไหมไอคอน
โอเคแม็ก
อ้าเออ โอ้ยนี่เธอฉีกอะไรลงมาให้ฉันเนี่ย
ฉันได้สีสารระเบิดลงไปในกระแสเลือดของนาย ตอนนี้นักเกสามดูจับนายอยากจะทำลายเครื่องจักรของมันสู่ภายในสู่ภายนอก การวิจัยจะสูญหายไปหมดและจะออกแบบฉันไม่ได้อีก มีแค่ฉันเป็นพระเจ้าของโลกนี้ฮ่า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 
เออใช่ฉันไม่ควรบอกแผนการเรื่องนี้กับเจอกับพระเจ้าบ้าบอของเธออะไรเพี้ยนๆหรอก หรือการระเบิดฉันไงเพี้ยนเอ้ย
ฉันสามารถชาร์จแบตได้ แต่ว่าฉันคิดมากกว่านี้อีกแล้วฉันน่าจะแบตหมดนะ
เออช่างมันเถอะ ในฐานะเจ้าของฉันขอให้เธอลบเลิกแผนการบ้าๆบอของเธอซะ
แย่
เออฝั่งเราไม่มีอะไรถูกทำร้ายเพิ่มแต่ว่าเราขอจักรยานคันหนึ่งใหม่หน่อยที
โอเคแม็กเราจะประกอบจักรยานด้วยชิ้นส่วนของเครื่องบินและทำให้มันกลับใช้งานใหม่